สวัสดีครับ ก่อนรับชมรับฟังคลิป ขอแรงสนับสนุนเล็กๆจากทุกคน ฝากกดไลค์และกดติดตามให้ด้วยนะครับ ไปรับชมรับฟังกันได้เลยครับ
สวัสดีค่ะ ตอนนี้เรากำลังตามติดสถานการณ์ที่หาดใหญ่ ซึ่งต้องบอกว่าหนักหนาสาหัสจริง ๆ วันที่ ยี่สิบสี่ พฤศจิกายน สองพันห้าร้อยหกสิบแปด มีคำสั่งอพยพคนทั้งเมือง หลังมีมวลน้ำระลอกใหม่จากอำเภอสะเดาไหลเข้ามาสมทบอีก ในโซเชียลมีเดียตอนนี้เต็มไปด้วยเสียงร้องขอความช่วยเหลือ เป็นสถานการณ์ที่น่ากังวลมากๆเลยค่ะ คำถามใหญ่ที่เกิดขึ้นทันทีเลยก็คือ มันเกิดอะไรขึ้น ทำไมเมืองที่ได้ชื่อว่ามีระบบรับมืออุทกภัยที่ดีที่สุดแห่งหนึ่งของประเทศ ถึงต้องมาเจอกับวิกฤตที่รุนแรงขนาดนี้ วันนี้เราจะมาเจาะลึกเรื่องนี้กันจากบทวิเคราะห์สองชิ้นของ บี บี ซี ไทย ที่พยายามจะหาคำตอบว่าทำไมวิกฤตครั้งนี้ถึงแตกต่าง และเราจะเรียนรู้อะไรจากมันได้บ้างค่ะ
ครับ ประเด็นหลักที่บทวิเคราะห์พยายามจะสื่อสารก็คือว่า นี่ไม่ใช่น้ำท่วมแบบที่เราเคยเห็นกันทั่วๆไป แต่มันเป็นผลจากสิ่งที่เรียกว่า a perfect storm หรือพายุที่สมบูรณ์แบบ คือมีหลายปัจจัยมาก ๆ ที่เกิดขึ้นพร้อมกันพอดี ทั้งลักษณะของฝนที่ไม่เคยเจอมาก่อน สภาพของเมืองเอง แล้วก็เอ่อช่องโหว่ในระบบสื่อสารเตือนภัย ซึ่งเราจะมาค่อยๆ แกะดูกันทีละปมครับ
เอาละค่ะ มาเริ่มกันที่สเกลของมันก่อนเลย ความรุนแรงของครั้งนี้ที่บอกว่าทำลายสถิติเนี่ย มันขนาดไหนคะ เพราะคำว่าหนักที่สุดเราก็ได้ยินกันบ่อย
มีตัวเลขที่ชัดเจนเลยครับ แล้วก็เป็นตัวเลขที่น่าตกใจมากด้วย คือข้อมูลจากกรมชลประทานที่ในบทความเขาอ้างถึงเนี่ยนะครับ บอกเลยว่านี่คือปริมาณฝนที่ตกหนักที่สุดในรอบ สามร้อย ปีของหาดใหญ่
สามร้อย ปีเลยเหรอคะ
ครับ สามร้อย ปี ปริมาณฝนที่ตกลงมาสะสมแค่ สาม วันเองนะฮะ คือวันที่ สิบเก้าถึงยี่สิบเอ็ด พฤศจิกา สูงถึง หกร้อยสามสิบ มิลลิเมตร
หกร้อยสามสิบ เพื่อให้เห็นภาพ ถ้าเทียบกับน้ำท่วมใหญ่ครั้งประวัติศาสตร์ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบสาม ที่ทุกคนยังจำกันได้ ตอนนั้นเป็นยังไงคะ
ปี ห้าสาม ที่ว่าหนักหนาสาหัสแล้วเนี่ยนะครับ ตอนนั้นวัดปริมาณฝนสะสมได้ สี่ร้อยยี่สิบแปด มิลลิเมตรครับ
โห ต่างกันเยอะมากเลย
ครับ คือมันมันไม่ใช่แค่เยอะกว่า แต่มันคนละสเกลกันเลย นี่แหละครับคือจุดเริ่มต้นของปัญหาทั้งหมด
โอเคค่ะ ปริมาณน้ำมหาศาลขนาดนี้ แล้วมันมาจากไหน ปกติเวลาเราพูดถึงน้ำท่วมหาดใหญ่ เราจะนึกภาพน้ำจากเทือกเขาไหลผ่านคลองมาจากสะเดาใช่ไหมคะ
ใช่ครับ เป็นรูปแบบที่เมืองคุ้นเคยกันดี
แต่ในบทความบอกว่าครั้งนี้มันต่างออกไปโดยสิ้นเชิงเหมือนกับว่าศัตรูได้ไม่ได้บุกมาจากหน้าประตู แต่โผล่ขึ้นมากลางบ้านเลย ผู้เชี่ยวชาญเขาอธิบายปรากฏการณ์นี้ว่ายังไงคะ
มีคำอธิบายที่ทรงพลังมากครับ มาจากพศดรการวี วิชัยปะ ท่านใช้คำว่า rain bomb
Rain Bomb ระเบิดฝน
ครับ มันอธิบายภาพได้ชัดเจนมาก คือแทนที่จะเป็นพายุที่ค่อยๆ เคลื่อนเข้ามา หรือน้ำป่าที่ไหลมาจากต้นน้ำ ซึ่งแบบนั้นจะทำให้เมืองพอมีเวลาตั้งตัวได้สัก สองสาม วัน แต่ครั้งนี้มันเป็นหย่อมความกดอากาศต่ำขนาดใหญ่ ที่แทบจะไม่เคลื่อนที่แหละครับ มันหยุดช่าอยู่เหนืออำเภอหาดใหญ่กับเขาคอหงส์แล้วก็เทฝนทั้งหมดลงมาที่จุดจุดเดียว
นั่นหมายความว่าเวลาเตรียมตัว สองถึงสาม วันที่เคยมีมันหายไปเลยเหรอคะ
หายไปหมดเลยครับ จาก สองถึงสาม วัน เหลือเวลาแค่ประมาณ สอง ชั่วโมงเท่านั้นเอง
สองชั่วโมง
ครับ แถมเหตุการณ์มันเริ่มหนักตอนตีสอง ซึ่งเป็นเวลาที่คนส่วนใหญ่หลับกันหมดแล้ว
โอ้โห
การจะลุกขึ้นมาอพยพหรือขนของนี่แทบจะเป็นไปไม่ได้เลย ใช่ครับ น้ำก็เลยบ่าเข้าท่วมใจกลางเมืองที่เป็นเหมือนแอ่งกระทะอย่างรวดเร็วมาก ไม่ทันให้ใครได้ตั้งตัวเลย
น้ำมาเร็ว มาจากทิศทางที่ไม่คุ้นเคย แค่นี้ก็แย่แล้ว แต่ในบทความยังชี้ไปที่อีกปัจจัยหนึ่งที่ซ้ำเติมสถานการณ์ให้เลวร้ายลงไปอีก คือลักษณะทางกายภาพของเมืองหาดใหญ่เอง ประเด็นนี้น่าสนใจมากค่ะผศดรสมพรช่วยอารี เปรียบเทียบเมืองหาดใหญ่ไว้เหมือนกับถาดที่มีขอบ
ใช่ครับ เป็นการเปรียบเทียบที่เห็นภาพมาก ๆ ขอบที่ว่านี้ก็คือแนวผนังกันน้ำริมคลองต่าง
อ๋อ ที่เราสร้างไว้ป้องกันน้ำล้นตลิ่ง
ๆ ถูกต้องครับ อย่างคลองอู่ตะเภา คลองหวะ ที่เราสร้างไว้อย่างแข็งแรงเลยนะ ซึ่งในสถานการณ์ปกติที่น้ำมาจากต้นน้ำเนี่ย มันก็ทำหน้าที่ของมันได้ดีเยี่ยมเลยนะ
เดี๋ยวนะคะกำลังจะบอกว่าสิ่งที่เราสร้างขึ้นมาเพื่อป้องกันน้ำท่วม กลับกลายเป็นตัวปัญหาในครั้งนี้หรอคะ
ในสถานการณ์ที่ไม่ปกตินี้ ใช่เลยครับ มันกลายเป็นกับดัก พอฝนมันไม่ได้ตกที่ต้นน้ำแต่ตกลงมากลางเมืองโดยตรง น้ำฝนจำนวนมหาศาลที่ไม่มีที่ไป มันก็ไหลไปเจอกับขอบถาดหรือผนังกันน้ำนี่แหละครับ ซึ่งมันไปขวางไม่ให้น้ำระบายลงคลองได้ตามปกติ
โอ้โห นี่มันน่ากลัวมากเลยนะคะ คือเราสร้างกำแพงเพื่อกันน้ำจากข้างนอก แต่พอฝนมันตกหนักข้างในกำแพงนั้นก็กลายเป็นกำแพงคุกขังน้ำไว้กับเราเอง มันคือการกลับตาลปัตรของเจตนาโดยสิ้นเชิงเลยนะ
ถูกต้องครับ แล้วมันไม่ได้มีแค่ผนังกันน้ำที่เป็นขอบถาดใหญ่นะครับ ในบทความยังชี้ให้เห็นว่า พวกตึกรามบ้านช่องถนนหนทางต่างๆ ก็ทำหน้าที่เหมือนเป็นลกเล็ก ๆ ที่คอยกั้น คอยบังคับทิศทางน้ำทำให้น้ำขังอยู่ในแต่ละพื้นที่ แล้วก็มีระดับสูงขึ้นอย่างรวดเร็วมาก
ถนนทุกสายก็เลยกลายเป็นคลองไปในพริบตา
ใช่เลยครับ
สรุปคือน้ำมาเร็ว มาผิดทิศ พอมาถึงแล้วก็ไม่มีทางออก ในสถานการณ์แบบนี้ สิ่งเดียวที่จะช่วยชีวิตคนได้ก็คือการเตือนภัยที่รวดเร็วแล้วก็ชัดเจน แต่ดูเหมือนว่าปัจจัยที่สามที่เราจะคุยกัน ตรงนี้ก็มีปัญหาเหมือนกันใช่ไหมคะ
มือถือในพื้นที่
ส่งไปเยอะไหมคะ
ถึง เจ็ดแปด ครั้งเลยครับ ซึ่งในทางเทคนิคเนี่ย ถือว่าระบบมันทำงานได้ดี
อ้าว ถ้าส่งข้อความไปต้องเยอะแล้ว
แล้วปัญหาอยู่ตรงไหนล่ะคะ ทำไมคนถึงไม่หนี ปัญหาไม่ได้อยู่ที่การส่งครับ แต่อยู่ที่การสื่อสาร คุณสิรินันท์สุวรรณโมนีนักวิชาการอิสระในบทความ ชี้ประเด็นนี้ได้เฉียบคมมาก เขาบอกว่าแค่ส่งข้อความไปอย่างเดียวมันไม่พอ การที่คนคนหนึ่งจะลุกขึ้นมาทำอะไรสักอย่าง อย่างเช่นตัดสินใจอพยพเนี่ย เขาต้องมี สาม อย่างประกอบกัน คือ หนึ่ง. ความสามารถที่จะทำ สอง. มีกลไกรองรับ และ สาม. มีทรัพยากร
น่าสนใจมากเลยค่ะ ขยายความหน่อยได้ไหมคะ
ครับ อย่างแรกเลยคือเนื้อหาของข้อความ มันบอกว่าเฝ้าระวังหย่อมความกดอากาศต่ำ
อืม
ซึ่งสำหรับคนทั่วไปคำนี้มันฟังดูไม่น่ากลัวเท่าคำว่าพายุถูกไหมครับ คนก็อาจจะประเมินความเสี่ยงต่ำเกินไป
จริงด้วยค่ะ
นี่คือประเด็นหนึ่ง อีกประเด็นที่สำคัญมาก ๆ คือสิ่งที่ผศดรการรวี เรียกว่า กับดักความเชื่อมั่น หรือ confidence trap
กับดักความเชื่อมั่น มันคืออะไรคะ
คือชาวหาดใหญ่มีความเชื่อมั่นในระบบป้องกันน้ำท่วมของตัวเองสูงมากครับ เพราะหลายปีที่ผ่านมามันรับมือได้ดีมาตลอด คนก็เลยเกิดความรู้สึกว่า เดี๋ยวก็คงเหมือนเดิม เดี๋ยวก็เอาอยู่
อ๋อ ไม่คิดว่าครั้งนี้มันจะแตกต่างไปจากเดิม
ใช่ครับ มันเป็นอคติทางความคิดที่อันตรายมากครับในสถานการณ์แบบนี้
เข้าใจเลยค่ะ มันเหมือนคนที่ขับรถเก่งๆ ไม่เคยชน ก็เลยอาจจะประมาทกว่าคนที่เคยเจออุบัติเหตุมาแล้ว มันเป็นธรรมชาติของมนุษย์เลยนะคะ
ใช่ครับ และสุดท้ายเลยคือข้อความเตือนภัยมันขาดข้อมูลที่ที่เรียกว่านำไปสู่การปฏิบัติได้ หรือ actionable information คุณสิรินันท์ชี้ว่ามันไม่ได้บอกว่าอีกกี่ชั่วโมงน้ำจะมาถึง หรือถ้าต้องอพยพจะต้องไปที่ไหน
หรือถ้ามีผู้ป่วยติดเตียงจะทำยังไง
ถูกต้องครับ พอไม่มีข้อมูลพวกนี้คนก็เคว้งคว้าง ไม่รู้จะตัดสินใจทำอะไรต่อ การเตือนภัยนั้นก็เลยแทบจะไร้ความหมายไปโดยปริยาย
ฟังดูแล้วมันคือความล้มเหลวที่เกิดจากหลายปัจจัยประกอบกันจริง ๆ พอเมืองจมอยู่ใต้น้ำอย่างที่เห็น และผู้ว่าต้องสั่งอพยพซึ่งเป็นเรื่องใหญ่มาก บทวิเคราะห์ก็ได้มองไปข้างหน้าแล้วว่า ในภาวะฉุกเฉินเฉพาะหน้าแบบนี้ รัฐควรจะทำอะไรบ้าง ซึ่งผศดรการรวี ได้เสนอแนวทางเร่งด่วนไว้ ห้า ข้อ
ครับ ข้อเสนอแรกเลยคือ ต้องอพยพกลุ่มเปราะบางออกมาก่อนเป็นอันดับแรก
กลุ่มเปราะบางก็คือ เด็ก ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียง
ใช่ครับ ต้องรีบสำรวจแล้วก็จัดลำดับความสำคัญในการเข้าไปช่วยเหลือทันที
ซึ่งก็สมเหตุสมผลนะคะ แต่ในทางปฏิบัติมันคงยากมาก ในภาวะที่ทุกอย่างโกลาหลแบบนั้น การจะระบุตัวตน และเข้าถึงคนกลุ่มนี้ได้รวดเร็ว มันต้องมีการเตรียมข้อมูลไว้ล่วงหน้าเลยใช่ไหมคะ
ถูกต้องครับ นั่นจึงนำไปสู่ข้อเสนอที่ สอง เลย คือองค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นต้องลุกขึ้นมาสร้างระบบช่วยเหลือของตัวเอง
เทศบาล อบต ต้องลงมาเล่นเอง
ครับ เพราะคนในพื้นที่จะรู้ดีที่สุดว่า ใครอยู่ตรงไหน บ้านไหนมีผู้ป่วย บ้านไหนมีคนแก่ การรอความช่วยเหลือจากส่วนกลางอย่างเดียว มันช้าเกินไป
เป็นการกระจายอำนาจการจัดการในภาวะวิกฤต แล้วข้อที่ สาม ล่ะคะ
ข้อที่ สาม คือการจัดการศูนย์พักพิงชั่วคราว ต้องทำตามหลักมนุษยธรรม
เรื่องนี้สำคัญมากนะคะ
สำคัญมากครับต่อการตัดสินใจอพยพของคน คือคนจะยอมออกจากบ้าน ก็ต่อเมื่อเขามั่นใจว่าศูนย์พักพิงนั้นปลอดภัย ทรัพย์สินที่ทิ้งไว้ที่บ้านจะมีการดูแล และศูนย์พักพิงต้องให้เกียรติความเป็นมนุษย์ มีพื้นที่ส่วนตัวให้ครอบครัว มีการแยกพื้นที่สำหรับสัตว์เลี้ยง มีห้องน้ำอาหารเพียงพอ ไม่ใช่แค่พาคนไปอยู่รวมกันอย่างแออัด
ฉันว่าประเด็นเรื่องความเชื่อใจนี่สำคัญมากเลยนะ ถ้าคนรู้สึกว่าไปแล้วลำบากหรือไปแล้วบ้านอาจจะโดนขโมยขึ้น เขาก็เลือกที่จะเสี่ยงอยู่ที่บ้านตัวเองดีกว่า
จริงครับ ส่วนข้อที่ สี่ คือ การประสานระดมทรัพยากรที่มีอยู่ให้เต็มศักยภาพ ในสงขลามีหน่วยงานอย่างกองทัพ ซึ่งมีทั้งกำลังพล ยานพาหนะ เครื่องมือต่าง
มีศักยภาพสูงมาก
ๆ ใช่ครับ ต้องมีการประสานงานอย่างเป็นระบบ เพื่อดึงศักยภาพตรงนี้ออกมาช่วยประชาชนให้เร็วที่สุด และข้อสุดท้ายข้อที่ ห้า คือ ต้องยกระดับการจัดการภัยพิบัติ
ยกระดับ หมายถึงอะไรคะ
คือเมื่อภัยพิบัติมันรุนแรงและส่งผลกระทบในวงกว้างหลายจังหวัดแบบนี้ ควรจะประกาศให้เป็นการจัดการสาธารณภัยขนาดใหญ่ระดับ สาม ตามพรบป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยครับ ซึ่งจะทำให้นายกรัฐมนตรีหรือรองนายกเข้ามาเป็นผู้บัญชาการเหตุการณ์โดยตรงทำให้การสั่งการข้ามกระทรวง การระดมทรัพยากรจากทั้งประเทศทำได้รวดเร็วและเด็ดขาดกว่า
ซึ่งในประเด็นสุดท้ายนี้มีข้อสังเกตที่น่าสนใจมาก ๆ จากผู้เชี่ยวชาญในบทความ คือรัฐบาลมีการจัดตั้งศูนย์บริหารจัดการน้ำในสถานการณ์ภัยพิบัติทางธรรมชาติ หรือสอนอพขึ้นมา แต่ผู้เชี่ยวชาญกลับมองว่านี่อาจจะเป็นการใช้เครื่องมือที่ผิด เรื่องนี้มันสำคัญยังไงคะ ดูเผินๆก็เหมือนรัฐบาลกำลังแก้ปัญหาอยู่
มันเป็นเรื่องของความชัดเจนในสายการบังคับบัญชาครับผศดรการรวีชี้ว่าการตั้งศูนย์เฉพาะกิจแบบนี้ เป็นการใช้อำนาจตามพรบระเบียบบริหารราชการแผ่นดิน ซึ่งเป็นการดึงอำนาจการตัดสินใจไปรวมศูนย์อยู่ที่ส่วนกลาง แทนที่จะใช้พรบป้องกันและบรรเทาสาธารณภัย ซึ่งเป็นกฎหมายหลักที่ออกแบบมาเพื่อจัดการเรื่องนี้โดยตรง และให้อำนาจผู้ว่าการในเหตุการณ์ในพื้นที่อย่างเต็มที่
แล้วผลกระทบของมันคืออะไรคะในสถานการณ์จริง
ผลกระทบคือความสับสนและทับซ้อนในการสั่งการครับ คนในพื้นที่อาจจะไม่แน่ใจว่าต้องรอคำสั่งจากใครกันแน่ ระหว่างผู้ว่าที่อยู่หน้างานกับศูนย์เฉพาะกิจที่กรุงเทพ ซึ่งในภาวะวิกฤตที่ทุกนาทีมีค่า ความล่าช้าและความสับสนแบบนี้มันอันตรายอย่างยิ่ง ความชัดเจนและความเร็วในการสั่งการคือหัวใจสำคัญที่สุดเลยครับ
ฟังมาทั้งหมดนี้แล้ว มันหมายความว่ายังไงกันแน่คะ เราได้เห็นภาพของเมืองที่เคยเป็นต้นแบบการรับมือน้ำท่วม ต้องมาพ่ายแพ้กับปัจจัยที่ซับซ้อนและคาดไม่ถึง ทั้งเรนบอมที่ไม่เคยเจอ ภูมิศาสตร์เมืองที่กลายเป็นกับดัก แล้วก็ระบบสื่อสารที่ไปไม่ถึงใจคน
บทเรียนที่สำคัญที่สุดที่บทวิเคราะห์พยายามจะบอกเราก็คือ ความสำเร็จในอดีตไม่ใช่เครื่องรับประกันความปลอดภัยในอนาคตครับผศดรสมพรย้ำประเด็นนี้ชัดเจนมากว่า หาดใหญ่ไม่สามารถใช้ชุดความรู้เดิมๆหรือแผนเดิมๆในการรับมือกับภัยพิบัติรูปแบบใหม่ได้อีกต่อไปแล้ว
แล้วเราควรจะทำยังไงต่อจากนี้ล่ะคะ
สิ่งที่ต้องทำคือการสร้างฉากทัศน์ หรือ scenario ใหม่ๆ ขึ้นมา เพื่อซ้อมรับมือครับ เช่น ต้องตั้งคำถามว่า ถ้าฝนตกหนัก หกร้อย มิลลิเมตรกลางเมืองแบบนี้อีก จะเกิดอะไรขึ้น น้ำจะไปทางไหน จุดไหนจะวิกฤตที่สุด
เราจะอพยพคนอย่างไร
ใช่ครับ ต้องจำลองสถานการณ์ที่เลวร้ายที่สุด ที่ไม่เคยคิดว่าจะเกิด แล้ววางแผนจากตรงนั้น ไม่ใช่จากประสบการณ์ในอดีตอีกต่อไปแล้ว
โตอวนซิรินันก็เสนอในทิศทางเดียวกันเลยคือ ต้องเอาฉากทัศน์ซีนที่ไม่เคยคาดคิดเหล่านี้ ใส่เข้าไปในแผนป้องกันภัยพิบัติของเมืองอย่างเป็นทางการ เพื่อให้มันมีตัวชี้วัดที่ชัดเจนเลยว่า ถ้าเกิดเหตุการณ์แบบ A ต้องทำ action B ทันที เช่น ฝนตกเกินกี่มิลลิเมตรในกี่ชั่วโมง ต้องสั่งขนของขึ้นที่สูง หรือเมื่อไหร่ที่ต้องตัดสินใจอพยพ ไม่ใช่รอจนน้ำมาถึงหน้าบ้านแล้วค่อยคิด
ถูกต้องครับ วิกฤตที่หาดใหญ่ครั้งนี้จึงได้ทิ้งคำถามที่สำคัญ แล้วก็ใหญ่กว่าแค่เหตุการณ์นี้ไว้ให้เราทุกคนได้กลับไปขบคิดกัน
ในยุคที่สภาพอากาศเปลี่ยนแปลงรุนแรงและคาดเดายากขึ้นทุกวัน มีเมืองอีกกี่แห่งในประเทศไทย ที่ระบบป้องกันภัยที่เราเคยเชื่อมั่น อาจจะกลายเป็นกับดักมรณะได้ ภายใต้สถานการณ์ที่มันผิดที่ผิดทางไปจากที่เราคุ้นเคย และฉากทัศน์ซีนที่ไม่น่าเป็นไปได้ที่เราไม่เคยคิดถึง อะไรคือเรนบอมของชุมชนเราเอง ที่เราควรจะต้องเริ่มวางแผนรับมือกันอย่างจริงจังตั้งแต่วันนี้
ขอบคุณที่รับฟังรับชมนะครับ อย่าลืมกดไลค์ กดติดตามเป็นกำลังใจให้กันด้วยนะครับ ไว้เจอกันใหม่ในคลิปต่อไปครับ สวัสดีครับ